ชาวราศีสิงห์จะได้ก็คือ การสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างชัดเจน ข้อโดดเด่นก็คือเราจะได้จากเขาเน้นๆเต็มๆ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงดาวราหูย้ายราศี ราศีสิงห์
รู้เขารู้เรา
รู้เขารู้เรา
ก่อนรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอนอาจารย์หมื่นหรือว่าอาจารย์ศรีนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามคิวกับแอดมินได้ค่ะ ตามราย ID ด้านล่างเลยจ้า
วันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับดาวราหูจะยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสถิตในราศีกุมนะครับ
ค่ะ
ราศีกุมเนี่ยเป็นเรือนปัตตนิหรือว่าเรือนคู่ครองเรือนฝั่งตรงข้ามเรือนหุ้นส่วนหรือว่าคนที่เราไปร่วมงานด้วยหรือแม้กระทั่งศัตรูก็ได้นะครับเป็นเรือนอีกเรือนหนึ่งที่มีความสำคัญกับชาวราศีสิงห์มากมันจะเกิดความมั่นคงทางด้านใดด้านหนึ่งของชาวราศีสิงห์แน่นอนก่อนหน้านี้ที่ดาวราหูสถิตในราศีมีนเนี่ยเป็นเรือนมรณะนะครับของชาวราศีสิงห์ทุกๆอย่างเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีความยุ่งยาก ความเสียหายปัญหาแต่ในทางกลับกันอะไรที่ทำด้วยอุปสรรคทำไปพร้อมกับการแก้ปัญหาอะไรที่มาพร้อมกับอุปสรรคเนี่ย
อืม อืม
กลับเป็นผลประโยชน์เป็นเรื่องที่ดีของชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้ในทางกลับกันนะครับในช่วงก่อนหน้าที่ดาวราหูจะย้ายเนี่ยสิ่งที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยมักจะเจอบ่อยๆก็คือ ปัญหาที่เกิดจากตัวเอง
อืม
ความยุ่งยากเรื่องราวที่ออกไปจากตัวเราเองเนี่ยถ้าพูดบ้านๆเนี่ยเรานี่แหละตัวปัญหา
อืม
เรานี่แหละทำให้มันเกิดปัญหาเรานี่แหละสร้างปัญหาขึ้นมาบางครั้งปัญหามันก็เกิดจากความมั่นใจในตัวเรา
อืม
ความมั่นใจในตัวคนอื่นเกินไป
อืม
จนปล่อยปละละเลยความเชื่อมั่นในตัวเองจนมองไม่เห็นเรื่องอื่นๆมองไม่เห็นคนอื่นๆเลยเนี่ย
อืม
มันก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันก่อนหน้านี้คราวนี้พอดาวราหูเนี่ย สถิตในเรือนปัตตนิหรือว่าราศีกุมแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ชาวราศีสิงห์ต้องรู้เลยก็คือตามแคปชั่นของเราครับรู้เขารู้เรา ชาวราศีสิงห์จะเจออีกฝ่ายหนึ่ง คือ คนที่มีกำลัง ซึ่งอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ คนแรกที่ชาวราศีสิงห์จะเจอเลยก็คือคนรัก
อืม
คนรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีกำลังมี power มากขึ้น บางครั้งถ้าคนรักของชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้อยู่ใต้ชาวราศีสิงห์นี่เป็นเรื่องอันตรายเพราะชาวราศีสิงห์เองอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ที่คนรักโดดเด่นขึ้นมาแต่ในทางกลับกันถ้าคนรักมีความสามารถมีความหวือหวาอะไรบางอย่างมีความโดดเด่นอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วชาวราศีสิงห์ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ผลประโยชน์ทุกอย่างจะกลับมาที่ชาวราศีสิงห์ทั้งหมด
อืม อืม
แต่ถ้ามันตรงกันข้ามความรู้สึกเราตรงกันข้ามการกระทำเราตรงกันข้ามผลที่มันออกมามันก็จะตรงกันข้ามและตรงกันข้ามอย่างรุนแรงเช่นกันในกรณีของศัตรู สิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับก็คือ เหตุผลรอบด้านข่าวคราวรอบด้านทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยรู้จักอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างดี ชาวราศีสิงห์จะต้องไปชนกับคนนี้ชาวราศีสิงห์จะได้ข่าวคราวของคนคนนี้ว่าอ๋อคนคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยระวังนะคนคนนี้เขาถนัดเรื่องพวกนี้พวกนี้สิงห์ต้องระวังมุมนี้ให้ดีนะเขาเก่งเรื่องพวกนี้มากนะอะไรเงี้ยชาวราศีสิงห์ก็จะเจอประเด็นแบบนั้น ข้อดีคือรู้เขารู้เราแต่ข้อเสียก็คือสิงห์ไงสิงห์ก็คือสิงห์อ่ะ ฉันเจ๋งอ่ะฉันพร้อมชนฉันไม่สนหรอกหน้าอินหน้าผมอันนี้อันตรายเลยในทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมเป็นต้นไปนับไปปีครึ่งเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ย จะชนอะไรกับใครจริงๆจังๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าชนแบบเฮ้ยฉันสิงห์ตรงไปตรงมาไม่ได้มันต้องมีลูกล่อลูกชนในมุมของการร่วมงานกับใครก็ตามนะครับชาวราศีสิงห์จะได้ก็คือ การสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างชัดเจนนะครับร่วมกับใครเขาจะมีความเก่งความฉลาดความเชี่ยวชาญความชำนาญมาด้วย ข้อโดดเด่นก็คือเราจะได้จากเขาเน้นๆเต็มๆแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังในมุมนี้ก็คือชาวราศีสิงห์อ่ะสิงห์ก็คือสิงห์ครับบางอย่างฉันรู้เรื่องนี้ฉันถนัดเรื่องนี้ฉันเจ๋งเรื่องนี้เธอก็ไม่ต้องมายุ่งในมุมที่เราเจ๋งบางทีเขาเจ๋งกว่าเรา ต้องเข้าใจว่าเราจะไปเจอคนที่เจ๋งจริงๆเพราะฉะนั้นการเปิดใจบ้างการเปิดรับอะไรใหม่ๆการรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเนี่ย คนที่จะได้มากที่สุดก็คือชาวราศีสิงห์นี่แหละนะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเป็นผลประโยชน์อย่างที่สุดกับชาวราศีสิงห์เองคราวนี้มาดูไพ่น้องแอนนะครับว่าชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้และจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ชาวราศีสิงห์ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าที่ดาวราหูจะย้ายราศีนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะเจอเรื่องที่กระทบถึงตัวเรื่องที่มีภัยมาถึงตัวหรือว่าเรื่องที่ถูกสาวมาถึงตัวก็ได้แต่ชาวราศีสิงห์ก็รอดพ้นผ่านมาได้สำหรับคนที่มีคนคุ้มครองนะ ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะผ่านมาได้แต่จะบอกว่าชาวราศีสิงห์ตลอด1ปีครึ่งที่พระราหูท่านอยู่เนี่ย เป็นจังหวะที่ชาวราศีสิงห์เหมือนจะเจอเรื่องตลอดเลยแต่ก็แคล้วคลาดก็ผ่านก็ ล่วงเลยมาได้จนถึงตอนนี้ถ้าใครภาวะพะวงอยู่ว่าเรื่องอะไรมันจะมาถึงตัวไหมตอนนี้ มันผ่านไปแล้วมันแคล้วคลาดไปแล้วก็ได้นะคะไพ่เขาบอกว่าแบบนั้น โดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบมียูนิฟอร์มมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีอ่ะเหมือนระบบอะไรต่างๆก็ปกปักรักษาคุ้มครองคุณถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะจริงๆอ่ะ ภายนอกอ่ะเขาวุ่นวายมากแล้วเรื่องมันจะต้องมาถึงตัวคุณอ่ะแต่มันไม่มา มันมาไม่ถึงมันไม่มา คราวนี้ ส่วนหลังจากที่ดาวราหูย้ายราศีค่ะหลังจากที่ดาวราหูย้ายราศีแอนบอกว่าแบบนี้ คราวนี้แหละเป็นจังหวะที่ชาวราศีสิงห์จะต้องทำงานในลักษณะที่ว่ามีคนมาบอกมีคนมาแจ้งมีคนมา ชี้ว่าคุณจะต้องทำอะไรอย่างไหนเมื่อไหร่ทำไมมีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะต้องทำงานตามออเดอร์มากขึ้นถ้าใครทำงานสายบริการโอเคลูกค้าเข้างานเข้าคุณได้รายได้ที่ดีอย่างที่แอนบอกว่าก่อนหน้านี้ คุณทำงานมางานเรื่องราวการตรวจสอบหรือความผิดพลาดอะไรมันมาไม่ถึงตัวคุณอะจังหวะนี้มันจะมาถึงตัวคุณและคุณจะต้องทำตามที่เขาบอกว่าลำดับขั้นตอนมันเป็นยังไงต้องให้ทำอะไรนะจ๊ะส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายแอนก็มองว่าอยู่ในจังหวะที่ดีอ่ะเพราะว่ามีคนมาเสิร์ฟให้
อืม
มีคนที่ทำงานเป็นโรงงานรอออเดอร์เข้าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของออเดอร์หมายความว่ามีลูกค้าเข้า
อืม
ส่วนเรื่องที่ดีของชาวราศีสิงห์ค่ะชาวราศีสิงห์ที่ก่อนหน้านี้อยู่ในบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยอยู่ใน ที่ทำงานที่ เพื่อนร่วมงานไม่ดีหรือระบบการจัดการงานไม่ดีแล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยที่ต้องอยู่ในนั้นไปไหนทำอะไรไม่ได้ไพ่บอกว่าหลังจากนี้การงานของคุณจะง่ายๆจะสบายมากขึ้นจะอยู่ในบรรยากาศที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นไม่ใช่เพราะว่าคนรอบตัวคุณเปลี่ยนไปนะแต่มีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะคิดการใหญ่มากขึ้นอะไรที่จะต้องทนก็มีเกณฑ์ที่จะไม่อยากทนและไม่อยากอยู่ตรงนี้และก่อนหน้านี้อึดอัดอยู่ได้แต่ตอนนี้อึดอัดอยู่ไม่ได้และต้องการหาช่องทางที่ตัวเองง่ายสบายขึ้น
อืม
แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือชาวราศีสิงห์ค่ะข้อดีคือก่อนหน้านี้ถูกควบคุมมาโดยตลอดทำให้รู้สึกอึดอัด ตอนนี้ไม่และมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง คิดแล้วว่าตัวเองจะก้าวหน้าไปทางไหนหรือตัวเองจะต้องไปทางไหนจ้า แต่ไพ่บอกว่าเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะระมัดระวังว่าชาวราศีสิงห์การงานที่คุณมองว่างานนี้ดีสวยหรูดูดีมีคนดูแล take care ถ้าเกิดว่าคุณมองไปแล้วมันเป็นภาพนั้นน่ะไพ่บอกว่า 1 มีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะต้องทำงานเพื่อให้ออกมาดีออกมาสวยจะต้องอยู่ในโหมดงานที่คุณต้องดูแลคุณต้องเป็นผู้จัดการคุณต้อง action
อืม
ต้องทำมีเกณฑ์แบบนี้แน่นอนข้อที่ควรระมัดระวังคือชาวราศีสิงห์เหมือนไพ่บอกว่าระเหยเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะเดิมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีก็จริงแต่บางทีมันหมายถึงคุณไม่รู้เลยว่าข้างบนคุณเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรบ้างนะจ๊ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือคุณต้อง action มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะไพ่ก็ยังตอกย้ำว่าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่คุณต้องลงมือทำคุณต้องเป็นผู้ให้บ้างก่อนหน้านี้คุณเป็นผู้รับมาตลอดตอนนี้เป็นจังหวะที่คุณเป็นผู้ให้แล้วนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่ชาวราศีสิงห์จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ย้อนกลับมานะเรื่องที่ชาวราศีสิงห์จะผ่านพ้นไปได้คือเรื่องศัตรูถ้าคุณมีศัตรูอะไรแล้วแบบคุณทำดีมาโดยตลอดจังหวะนี้ศัตรูจะแพ้ภัยแพ้พ่ายจ้า
ในมุมของศัตรูแพ้พ่ายเนี่ยรวมถึงคนรักด้วยนะความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าก่อนหน้านี้คลุมเครือมันจะเกิดความชัดเจน แต่ถ้าก่อนหน้านี้ชัดเจนบางครั้งการตรวจสอบการจับผิดซึ่งกันและกันทำให้เกิดปัญหาได้ อะไรที่ชาวราศีสิงห์ไม่ชัดเจนคนรักจะกระตุ้นทำให้มันชัดเจน แต่ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับคนรักมันมีความไม่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้สิ่งที่ชาวราศีสิงห์เข้าใกล้คนรักมากขึ้นในช่วงนี้โดยการคำว่ารู้เขารู้เราเนี่ยมันจะทำให้ชาวราศีสิงห์รู้มากขึ้นและตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรักเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยในมุมของความรักเนี่ยมันจะเกิดความชัดเจนในทุกๆด้าน
อืม
ครับผม วันที่5พฤษภาคมที่จะถึงนี้ดาวราหูยกย้ายราศีเราจัดพิธีบวงสรวงรับส่งดาวพระราหูนะครับที่วัดสมานรัตนารามในช่วงเย็นสามารถมาร่วมพิธีได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแต่สำหรับท่านที่สนใจร่วมฝากดวงจุดเทียนเสริมดวงชะตานะครับเทียนราหูคลายดวงกับเรานะครับท่านสามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยชาวราศีสิงห์นะครับท่านสามารถขอพรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศัตรู
อืม
การรู้เขารู้เราต่างๆหรือว่าความสมหวังเกี่ยวกับการร่วมทุนร่วมหุ้นร่วมงานการสอบการแข่งขันหรือแม้กระทั่งความรัก
อืม
ก็ได้นะครับส่วนจะขออะไรหรือว่ามีทริคอะไรเพิ่มเติมจากไพ่น้องแอนรับชมได้เลยครับ
ไพ่บอกว่าใครที่ปรารถนาจะเดินทางโดยเฉพาะเป็นการเดินทางไกลแล้วไม่ได้เดินทางสักทีนะคะให้ขอพรกับพระราหูค่ะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จใครที่ยังทำงานไม่เป็นหลักไม่เป็นแหล่งหรือว่ากำลังหาอสังหาริมทรัพย์กำลังหารถเป็นของตัวเองแล้วลงแบบมันไม่ลงล็อกสักที รอคอยการเงินอยู่นะคะรอคอยให้ทุกอย่างมันลงล็อกเข้าที่ไพ่บอกว่าขอพรเรื่องทรัพย์ ขอพรเรื่องรถและก็ขอพรเรื่องการเดินทาง3เรื่องนี้มีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณสำเร็จค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ จะติดต่อกับใครก็ขอให้สำเร็จนะครับคิดหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับจะทำอะไรก็ขอให้ได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดาครับ
รู้เขารู้เราขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะรู้เขาว่าเขาดีหรือไม่ดีกับเราและรู้เราก็คือถ้าเราอยู่ในจุดที่ไม่ปลอดภัยก็ขอให้ชาวราศีสิงห์รู้เท่าทันแล้วก็ผ่านเรื่องนั้นๆไปได้ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ